ครอบครัวอยู่ในความสูญเสีย วอนรอเมีย เอสกันตพงศ์แจงปมฟื้นแล้วไม่บอกใคร ทำเอาหลายคนคอมเมนต์หลากหลายมุมทันที สำหรับเรื่องราวของดาราดังเอสกันตพงศ์ ที่เกิดวูบกลางงานอีเวนต์จนต้องส่งตัวเข้าโรงพยาบาลด่วน แล้วอยู่ในอาการวิกฤตจนภรรยาสาวคิตตี้ คริสติน่าต้องออกมาวอนให้ทุกคนส่งกำลังใจช่วยเอสให้หายไวๆ ต่อมามีรูปหลุดจากเพจวัดดังย่านสมุทรสาคร ซึ่งเป็นรูปที่เอสดูสดใสและแข็งแรงแล้ว โดยนั่งพนมมือได้ ทำเอาหลายคนงงหนักมากว่ารูปจริงหรือไม่จริงแล้วพากันตั้งปมต่อว่าทำไมฟื้นแล้วไม่บอกใคร จนกลายเป็นดราม่าพุ่งใส่เอสแบบไม่มีใครตั้งตัว ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดหลังดราม่าเริ่มพุ่งใส่หนุ่มเอสมากขึ้น ผู้สื่อข่าว Daily News ออนไลน์ โทรศัพท์ติดต่อไปยังโอปอยผู้จัดการส่วนตัวของเอสก็ได้รับการเปิดเผยและขอความเห็นใจจากแฟนๆว่า เรื่องราวของเอสขอให้ครอบครัวและคิตตี้เป็นคนอัปเดตเองดีกว่า ขอให้เป็นแบบนั้นจะดีกว่า ตามที่ปอยเคยบอกไปให้ครอบครัวพูดเอง คือตอนนี้ครอบครัวต้องเจอความสูญเสียจากลุง กำลังยุ่งมาก ไหนจะงานศพไหนจะลูกขอให้รอก่อนถามว่าเอสฟื้นแล้วหรือยังอันนี้ก็รอคิตตี้พูดดีกว่า ทุกอย่างให้ภรรยาเขาบอกเองรอหน่อยค่ะ